เทรลาจีน่า Ultimate Collagen Serum เรื่องผิวต้องเทรลาจีน่า
คุณผู้ชมคะและวันนี้นะคะแหวนก็ได้รับเกียรติจากคุณน้าเน้นว่าคุณน้าสุดหล่อที่ถ้าไม่บอกเนี่ยนึกว่าเป็นพี่ชายเลยนะคะ
ครับผม
คุณน้านีโน่เมธานีบุรณศิริค่ะสวัสดีค่ะแล้วทำงานก็เยอะด้วยทำอะไรบ้างคะตอนนี้
สวัสดีครับ คือพิธีกรแล้วก็ที่เหลือก็เป็นอะไรที่อิเล็กเคขะไปเรื่อยตามภาษาของน้านะคือทำสวนทำไร่ทำอะไรไปอย่างเงี้ยคนเราเนี่ยโดยเฉพาะผู้ชายเนี่ยคิดว่าการดูแลตัวเองเป็นสิ่งที่ไม่สำคัญมากโดยเฉพาะการดูแลจากภายนอกแล้วเราเนี่ยออกไปจัดสวนทำอะไรในรีสอร์ทตั้งแต่ครั้งนั้นเนี่ยก็คือไม่เคยดูแลตัวเองเพราะว่าสมัยก่อนพวกครีมกันแดดเนี่ยมันจะไม่มีใช่ไหมเราก็จะใช้ไอ้ครีมกันแดดแบบอาบแดดอะทาหน้าทาอะไรไปปรากฏว่าหนึ่งเหนอะสองผดขึ้นหมดก็เลยเลิกใช้
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ตายละปวดร้าวมาก
เนี่ยดูหน้าเป็นอย่างเงี้ยริ้วตรงนี้นะ
โอ้โห
ใต้ตานะตีนกานะร่องปากร่องแก้มตรงเนี้ยที่มันเป็นปื้นเป็นปื้นเนี่ยพอโดนแดดโหนกแก้มมันรับไปก่อนเลย
พี่นา โห โอ้โห
เคยเจอคนทักเลยว่าคุณนีโน่ป่ะครับ ตัวจริงไม่เห็นหรอเคยโดนขนาดนี้
คือตัวจริงคือได้พังไปแล้ว
หลังจากโดนทักแบบนี้ก็สั่นครับใช้ครีม counter brand ครีมอะไรที่ใครเขาบอกว่าดีจากต่างประเทศกระปุกเป็นหมื่นเกือบหมื่นใช้หมดแต่ใช้แล้วมันไม่ตอบโจทย์เราบางตัวใช้แล้วผดขึ้นเหมือนกัน
อ๋อ
คือมันจะเป็นผดเล็กๆๆๆขึ้นเหมือนเราแพ้ไม่ใช่ว่าของเขาไม่ดีแต่มันอาจจะไม่ถูกกับเราก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ไม่มีอะไรตอบโจทย์เลยพอดีมาเจอน้องเปิ้ลภารดีเคยเจอผิวเขาตอนพังเหมือนกันตอนเขาคลอดลูกใหม่ๆแล้วอยู่ดีๆหน้าเขาเนียนกิ๊กมาเลยสวยมาก
ค่ะ
แล้วบอกเปิ้ลเปิ้ลทำอะไรกับผิวอะถึงเป็นแบบนี้เปิ้ลบอกว่าเปิ้ลใช้ทราลาจีน่าเราก็บอกว่าซื้อได้ที่ไหนเปิ้ลบอก1577พี่1577โทรทัศน์นี่หว่าเมื่อก่อนเนี่ยน้าเป็นคนไม่เชื่อ
ความรู้สึกว่าเฮ้ย
มันมาแบบประเดี๋ยวประดาวเดี๋ยวมันก็ไป
แบบมาขายแบบ เดี๋ยวมันก็ไปเข้าใจนะคนมันจะคิดว่าแบบมันจะดีเหรอ
นึกออกไหมนึกออกไหม ของต้องไม่ดีของต้องไม่ดีเปิ้ลน่ะเขาเรียกเราว่าพ่อเราก็เลย มันไม่น่าโกหกพ่อมันหรอกก็ลองดูว่า1577ไม่เสียหายโทรไปพอได้รับของก็เป็นเจ้าเซรั่มกระปุกแดงตัวนี้นะครับเป็นแบบนี้เลยมาถึงวันแรกนะกลางคืน
ค่ะ
เปิดปุ๊บ ดูตกใจ
นี่คือเซรั่มเหรอ
เซรั่มทำไมมันข้นขนาดนี้ที่กลัวก็คือกลัวมันเหนอะถูกไหมเพราะเราเป็น้ผู้ชายเรากลัวเหนอะมาก
โอ มันคงจะแบบ พอกอยู่บนหนังหน้า
แต่มาแล้วเสียตังค์แล้วต้องลองหน่อยจิ้มแล้วก็
ต้องลอง
ลูบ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 หน้าก็ทาไปอย่างเงี้ยนะครับทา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 เดินออกมากินน้ำดูข่าวแวบหนึ่งกลับเข้าไปนอนใหม่เอ๊ะเมื่อกี้ทาเซรั่มไปยัง คือมันไม่มีอะไรมันไม่มีความเหนอะ
มันซึมไปเลย
ตื่นเช้ามานะ อย่างแรกที่รู้สึกได้ก็คือรู้สึกชุ่มชื่น ผิวพรรณมันดูรู้สึกชุ่มชื่นขึ้นเลยทันทีใช้ไปได้2 อาทิตย์ช่างแต่งหน้าประจำเนี่ยบอกเลยไปทำอะไรมากับผิวไม่เปลืองรองพื้นแล้ว
2 อาทิตย์นี่คือแบบ
2 อาทิตย์นี่ทักเลยก็ให้เพื่อนที่สนิทกันเฮ้ยมึงเอาไปดูให้หน่อยไปเช็คให้หน่อย
อ๋อ
เพื่อนก็เอาไปเช็คให้เรียบร้อยปรากฏว่าไม่มีทั้งปรอทไม่มีทั้งสเตียรอยด์พอมันไม่มีเขาบอกใช้ได้เลยไม่มีอะไรที่เป็นอันตรายต่อผิวพรรณก็ใช้มาตลอดนี่พี่ใช้มา2
ค่ะ
ปีกว่าแล้วริ้วตรงนี้นะครับตีนกานะครับใต้ตาร่องปากร่องแก้มเดี๋ยวน้าจะทำให้ดูว่าน้าไม่ได้ฉีดโบท็อกซ์ น้าไม่ได้ฉีดอะไรที่มีอะไรให้น้าย่นมันก็ย่น
บางคนฉีดโบท็อกมานี่คือบี้แบบว่าทำหน้าหยีไม่ได้นะมันจะ
มันได้ มันเติง มันยายอันนี้คือปกติที่มันเป็นแล้วก็เนี่ยนับเนี่ยริ้วตรงหน้าผากตีนกาและดูจางลงแม่ก็ใช้เพื่อนแม่ใช้คนรอบข้างใช้หมด
กลายเป็นหน้าไม่มีความรู้สึกไปเลย แหมคุณน้ามารายการหลานทั้งทีเนี่ยต้องแบบจัดโปรแบบสุดพิเศษสุดเลยนะ
ไทราจีน่าไม่มีหนทางซื้อทางไหนนอกจากทางโทรทัศน์อย่างเดียวนะครับโดยการโทรมาที่ 1577 หรือเข้ามาที่
ค่ะ
LINE ของเรา @ไทราจีน่า สำหรับวันนี้รายการหนูแหวน นะให้200 สายนะครับตั้งใจฟังให้ดีเพราะว่าท่านยังไม่ต้องตัดสินใจซื้อตอนนี้ก็ได้แค่กด 1577 แล้วโทรไปจองสิทธิ์ของท่านไว้มีเงินเดือนหน้าก็บอกเดือนหน้ากลางเดือนหน้าก็กลางเดือนหน้าสิ้นเดือนหน้าก็สิ้นเดือนหน้าส่งของถึงบ้านแล้วค่อยจ่ายก็ได้วันนี้โปรพิเศษของเราซื้อ 1 แถม 1 นะครับ แถมขนาดพกพาไปอีก
น่ารัก
2 แถมหน้ากากผ้าไปอีก 1 ครับ
โอ้โห
5 ชิ้นนี้จาก 7,800 บาทวันนี้เอาไปเพียง 2,900 บาทเท่านั้น
2,900 บาท
พวกคุณจะใช้ได้หมด 3 เดือนนะครับตกวันละ 30 กว่าบาททั้งวันนี้เช้า 10 กว่าบาทเย็น 10 กว่าบาทสละเวลาสละตังของคุณใช้สักนิดนะครับคุณจะรู้สึกได้ว่าผิวหน้าคุณดีขึ้นอย่างไรเซรั่มเนี่ยเป็นเซรั่มล้วนนะครับโปรนี้ต้องรีบโทรมาจองไว้ก่อนมีตังไม่มีตังไม่เป็นไรโทรจองสิทธิ์ของคุณไว้มีเมื่อไหร่ค่อยจ่ายนะครับ 2,900 บาทได้ไป 5 ชิ้นซื้อ 1 ใหญ่แถม 1 ใหญ่ แล้วก็แถมพกพา 2 แถมหน้ากากผ้าอีก 1 ส่งฟรีทั่วประเทศ
ว้าว
ไม่ต้องเชื่อผมคนเดียวดูพี่หมูดีหลก 65 แก่กว่าน้า10
พูดประชันความหล่อคุณน้าเลยนะ
ปีอ่ะ
หน้าแบบ
คุณปานธนพรนะเขาไปไหนมาไหนเขาจะไม่แต่งหน้าถ้าไปเจอเขาขอดูหน้าเขาใกล้ๆผิวเขาละเอียดมากปานนะตอนนี้นะครับคุณปุ้ยพิมลวันและล่าสุดพรีเซนเตอร์ของเราครับเจ๊คิมครับนี
ว้า
่
ว
ตัวแม่เราดูคิมตอนนี้คิมสวยมากผมว่าตอนนี้ไม่น่าจะถึง100 สายแล้วรีบกดมาที่ 1577 นะครับเหลืออีกไม่กี่10 สายแล้วซื้อ 1 แถม 1 แถมพกพา 2 แถมหน้ากากผ้า 1 ในราคาเพียง 2,900 บาทโทรมาที่ 1577 นะครับส่งฟรีรูดบัตรได้โทรไปจองไว้ก่อนของถึงมือค่อยจ่ายโทรด่วนครับใกล้จะหมดแล้วโปรเซรั่มล้วนบอกโปรนีโน่วันนี้นะครับเงินเดือนไม่ออกไม่เป็นไรนะครับโทรไปจองเอาไว้เซรั่มล้วนแบบนี้หาโปรนี้ยากครับ1577โทรเลยครับ
แหมวันนี้นะอโนมาทั้งทีมาบอกเคล็ดลับดีๆแล้วมีอะไรอยากจะฝากกับคุณผู้ชมอีกไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลผิวพรรณแล้วก็สุขภาพของตัวเอง
ก็ตอนนี้อย่างที่บอกนะครับล้างมือบ่อยๆสวมหน้ากากเยอะๆนะครับแล้วก็รับประทานอาหารครบ5หมู่นอนให้เพียงพอออกกำลังกายพอสมควรนะครับอย่าหนักจนเกินไปแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยไทรลาจีน่าครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณนาโน่มากเลยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ชมครับ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะเวลาของรายการ WOW WHANWHAN ก็หมดลงแล้วพบกันใหม่ได้ทุกวันเสาร์เวลา บ่าย 2:50 น.ทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 สำหรับวันนี้แหวนและคุณนาโน่ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Amarin Tiwi.